ความเดินตอนที่แล้วค่ะลาสบอสก็ชวนน้องพีไปถ่ายรูปนะคะ ก็ตอนที่ สิบสี่ นะคะ ตอนนี้มีชื่อว่าจิงโจ้น้อย ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ เกือบสิบโมงเช้าแล้ว ผมเริ่มหิว จึงเปิดกล่องอาหาร ดวงตาสีน้ำตาลทองเป็นประกายยามมองไข่ออมเล็ตข้างเคียงด้วยบรอกโคลีเห็ดและแครอทที่ถูกนำมาผัดเนยและพริกไทย กลิ่นอาหารหอมกรุ่นชวนน้ำลายสอ น่าทานมากเลย ร่างบางเริ่มเอาใจลาสบอสด้วยการเอาช้อนส้อมมาตักอาหารพอดีคำก่อนยื่นให้คนขับทันที พลางเอ่ย พี่เว้ย อ้าปากเร็ว ชายหนุ่มเหลือบมองผมก่อนจะอ้าปากตามคำสั่ง จากนั้นผมก็ก้มลงตักอาหารและเตรียมป้อนคำต่อไป พี่เว้ยครับ คราวนี้ชายหนุ่มไม่ยอมรับประทานอาหาร ยังอย่างไม่ทานล่ะ เดี๋ยวผมค่อยทานครับ มือเรียวยังคงเตรียมป้อนอาหารให้คนขับอย่างตั้งใจ งั้นอย่างอย่างทานก่อน ค่อยป้อนพี่ทีหลัง ไม่เอา พี่เว้ยทานก่อนดีกว่า ผมปล่อยให้คนขับ กิตติมศักดิ์หิ้วท้องรอไม่ได้หรอกนะ ผมจะทำอย่างนั้นได้ยังไง เดี๋ยวเขาก็คิดบัญชีกับผมทีหลังนะสิ ผมได้แต่แอบคิดในใจ พี่จะไม่ทานหากยังอย่างไม่ทาน ชายหนุ่มจ้องมองที่ถนนไม่ยอมอ้าปากให้ผมป้อนคำต่อไป พี่เว้ย ผมเริ่มอ่อนใจไม่กล้าทานอาหารแล้วปล่อยชายหนุ่มหิว เมื่อตกลงกันไม่ได้พวกเราก็นั่งเงียบไปเกือบห้านาที สุดท้ายได้ข้อสรุปที่นำเสนอโดยลาสบอส งั้นพี่กินคำอย่างอย่างกินคำแล้วกัน ตอนนี้อย่างอย่างต้องกินอาหารคำนั้น อ่า ครับ ผมยอมอ้าปากทานอาหารคำนั้นไม่ทันนึกถึงเรื่องจูบทางอ้อม หรือกินอาหารช้อนเดียวกันจนกระทั่งได้ยินเสียงจากระบบ โฮสแลกน้ำลายกับลาสบอสแล้ว ถือเป็นความคืบหน้าที่ดี ผมเกือบสำลักอาหารดื่มน้ำตาม ใบหน้าหวานแดงซ่านมือเรียวเล็กรีบตักอาหารให้ฉินเว่ยทันที จากนั้นช่วยกันรับประทานอาหารจนหมดกล่องที่หนึ่ง แต่ก็ยังหิวอยู่ก็เปิดกล่องที่สองทานกันต่อไปจนหมดเกลี้ยง ร่างบางเปิดขวดน้ำให้ชายหนุ่มดื่ม ก่อนดื่มน้ำขวดของตัวเอง ไม่เปิดช่องให้ระบบได้กล่าวแซวอีก ไอ้เรื่องจูบทางอ้อม อะไรอย่างนั้น หลังจากอิ่มได้สักพัก ศีรษะก็เริ่มเอียงไปมา เผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ตื่นขึ้นมาก็พบว่าเบาะนั่งถูกปรับเอนนอนลง โดยมีผ้าห่มนุ่มคลุมตัว ตื่นแล้วเหรอ ใกล้ถึงพอดีเลย ชินเว่ยหันมายิ้มเล่นทำเอาผมแสบตาหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง ไม่ถึงสิบนาทีก็ขับรถเข้าไปจอดในโรงแรมหรูแห่งหนึ่ง ยังไม่ทันที่ผมจะเปิดประตู เพราะมัวแต่พับผ้าห่มให้เรียบร้อย ฉินเว่ยก็เดินอ้อมมาเปิดประตูให้ผมแล้ว ขอบคุณครับ ร่างบางลุกลี้ลุกลนรีบคว้าเป้เดินตามชายหนุ่มอย่างว่าง่าย ผมไม่รู้ว่าเขาพยายามเดินให้ช้าลงเพื่อรอเด็กน้อยที่ขาสั้นกว่าให้ก้าวตามมาให้ทัน ไม่นานก็พามายังห้องพักสุดหรูที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น น้ำเสียงทุ้มนุ่มเอื้อนเอ่ย หยางหยางนั่งเล่นนอนเล่นเกมรอ หรืออยากจะนอนต่อก็ได้ตามสบาย พี่ขอเข้าไปจัดการธุระแล้วจะพาไปเดินเที่ยว ครับพี่เว่ยไม่ต้องห่วงผม ผมพยักหน้าหยิบมือถือ เดินไปนั่งเล่นบนเตียงนอนหนานุ่ม ตื่นเต็มตาแบบนี้ก็เริ่มเล่นเกมปลูกผักเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อไป แกะของผมโตพอจะตัดขนแกะส่งขายแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นผมยังมีเงินพอซื้อที่ตั้งโรงงานทอผ้าขนแกะอีก กิจการเริ่มขยายใหญ่โตมากขึ้น จนกลายเป็นเศรษฐีรายย่อยที่มีพี่ใหญ่อย่างชินเว่ยหนุนหลัง ผมเคยส่งเสื้อผ้าขนแกะให้เขา ตอนนั้นตัวละครของเขายังคงสวมชุดเดิม ไม่ยอมเปลี่ยนเป็นชุดอื่นเลย สินค้าตัวใหม่เพิ่งออกพอดี หลังจากที่ผมได้วัตถุดิบเพิ่มเติม ทำให้ผมสามารถออกแบบชุดขนแกะสร้างสรรค์ยิ่งขึ้น มือเรียวเล็กกดส่งของขวัญเป็นเสื้อขนแกะชุดใหม่ให้เพื่อนบ้าน พร้อมกับเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับตัวละครของตนเอง ระบบเสียยิ้ม พลางคิดในใจ โหถึงขั้นส่งเสื้อผ้าคู่รักให้ลาสบอสโดยไม่รู้ตัวซะแล้ว ไม่นานฉินเว่ยก็เดินกลับเข้ามาในห้อง ใบหน้าหวานก้มหน้าก้มตากดหน้าจอไม่หยุดพลางพูด พี่เว่ย ผมส่งชุดใหม่ให้พี่แล้วนะ อย่าลืมเปลี่ยนชุดด้วยล่ะ นี่เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดจากโรงงานของผมเลย ชายหนุ่มหยิบมือถือออกมากดรับของขวัญ ใบหน้าคมคายยกยิ้มที่มุมปากยามเห็นตัวละครสองตัวใส่ชุดเหมือนกันราวกับคู่รักตัวน้อย น้ำเสียงทุ้มนุ่มเอื้อนเอ่ย ขอบคุณที่ส่งชุดคู่รักให้พี่ ผมแทบสำลักน้ำลาย รีบเงยหน้าปฏิเสธ ไม่ใช่ครับ เอ่อ พอดีเพิ่งออกแบบได้แค่ชุดนี้เลยส่งให้พี่เว้ย ไม่เป็นไรพี่เข้าใจ ชายหนุ่มยิ้มกว้างใบหน้าหวานส่ายไปมา พี่เข้าใจผิดนะสิ ไม่น่าพลาดเลย บ้าชะมัด ผมคิด ระบบกล่าวแซว ช่างเป็นคู่รักที่หวานแหวว ผมยุปากใส่ระบบ หุบปากไปเลย คราวก่อนเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกัน อย่างอย่างใส่ชุดนี้ถ่ายรูปกับพี่ได้ไหม เสียงทุ้มนุ่มดังอยู่ไม่ไกล มือแกร่งยื่นชุดในมือที่ทำให้ผมอ้าปากค้าง พี่จะให้ผมใส่ ชุดนี้เหรอครับ อย่างอย่างทำให้พี่ได้ไหมล่ะ ดวงตาสีเขียวมรกต เป็นประกายระยิบระยับ ผมแอบคิดในใจ อ้อนแบบนี้เราจะปฏิเสธได้ไหมเนี่ย ร่างบางยอมเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนชุด ยามเดินออกจากห้องจ้องมองชายหนุ่มร่างสูงในชุดเสื้อสูทสีแดงเลือดหมูปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตตัวในถึงสามเมตร โชว์แผงอกแกร่งที่เต็มไปด้วยซิกแพค นึกอิจฉาลาสบอสที่หุ่นดีราวกับนายแบบ ทำเสื้อผ้าที่ใส่ก็ดูดีผิดกับผมที่กลายร่างเป็นจิงโจ้น้อยขนสีน้ำตาลอ่อนไปแล้ว ใบหน้าคมเข้มคลี่ยิ้มอย่างพึงใจ ดวงตาสีเขียวมรกตเป็นประกาย ยามจับจ้องเด็กน้อยในชุดจิงโจ้ที่นับวันก็ยิ่งน่ารักน่าหลงไหล จนอยาก กลืนกินและกัดขังอีกฝ่ายเอาไว้กับตัว อย่างอย่างน่ารักมากเลย ไปถ่ายรูปกันเถอะ มือแก่งถือโอกาสจูงมือเล็กนุ่มราวกับมือเด็ก พาเดินลงไปด้านล่าง ชินเว่ยพาเด็กน้อยเดินตัดเข้าไปยังสวนสวย เขาเริ่มต้นด้วยการถ่ายรูปเดี่ยวของจิงโจ้น้อยที่แสนน่ารัก ยามยืนท่ามกลางดอกไม้นานาชนิด ดวงตาสีน้ำตาลทองช้อนตามองกล้อง พลางแย้มยิ้ม ยามได้ยินเสียงทุ้มนุ่มกำกับ อย่างอย่างยิ้มให้พี่ด้วย ดีมาก ไปถ่ายมุมนู้นกันต่อนะ จุดชมวิวของที่นี่เลย แขกชอบมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ ชายหนุ่มถือโอกาสเดินจูงมือ จิงโจ้น้อยพลางช่วยจัดท่าทางแล้วกดบันทึกภาพด้วยความสุขใจ พี่เว่ยก็มาถ่ายรูปด้วยกันสิครับ เสียงหวานละมุนทำให้ใจของเขาสั่นไหว ชินเว่ยจูงมือเด็กน้อยไปนั่งเคียงข้างบน เก้าอี้สีขาว กดเลือกระบบฟังก์ชันถ่ายเซลฟี่ก่อนจะยื่นมือถือไปด้านหน้า ภาพในหน้าจอปรากฏใบหน้าคมคาย เคียงข้างใบหน้าหวานละมุน ริมฝีปากสีแดงอมชมพูยิ้ม จนดวงตาหยีเล็กทำให้เขาอดที่จะยิ้มที่มุมปากไม่ได้ นิ้วเรียวสวยได้รูปกดบันทึกภาพทันที พี่เว่ยไม่เห็นยิ้มเลย พี่ยิ้มแล้วนะน้องไม่เห็นเอง เด็กหนุ่มยุปากใส่ชายหนุ่มนิ้วเรียวสวยกดบันทึกภาพอีกครั้งและอีกครั้ง อ้าวพี่เว่ยถ่ายรูปตอนที่ผมไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ได้ยังไง น่ารักดีออก เป็นธรรมชาติมากเลย ผมเผลอเอามือหยิกแก้มชายหนุ่มอย่างลืมตัว ลบเดี๋ยวนี้เลย หน้าผมดูเหมือนหมูมาก ใบหน้าคมคายชะงัก ไม่ต่างจากผมที่รีบเก็บมือที่แสนซุกซน อ๋อพี่ว่ายเจ็บไหมครับ ขอโทษ ไม่นานมือแก่งก็ยกขึ้นมาบีบแก้มนวลนุ่มทั้งสองข้างของผมเป็นการตอบแทน พี่ไม่เจ็บเลยครับ น้ำตาคลอเบ้าเมื่อลาสบอสเอาคืนถึงสองเท่า พังคิดในใจ ผมไม่กล้าอีกแล้ว พนักงานเบิกตาโตเมื่อเห็นท่านประธานจูงหลาน แต่นึกได้อีกที ไม่มีหลานนี่นา แถมคนที่เดินเคียงข้างแม้หน้าตาดูเด็ก แต่ก็น่าจะไม่ใช่เด็กแล้ว หรือถ้าเป็นเด็กก็เด็กเสียเท่านั้น หน่วยกล้าตายแอบถ่ายรูปคนทั้งคู่ส่งเข้ากลุ่มพนักงานเรียกเสียงกรี๊ดกราดภายในกลุ่มสาว มีคนช่วยตั้งชื่อรูปให้ด้วยว่า จิงโจ้น้อยกับท่านประธานสายโหด เฮ้อเฮ้อไม่กลัวท่านประธานรู้หรอว่าแอบตั้งชื่อแบบนี้ โอ้เปลี่ยนด่วน งั้นจิงโจ้น้อยกับท่านประธานสายหล่อ อ้ายน่ารักเกินไปแล้ว อยากเห็นอีกอ่ะ ใครก็ได้ช่วยส่งรูปมาเพิ่มด่วนเลย อีกข้อความก็เด้งขึ้น สาวบัญชีจึงส่งข้อความบ้าง <laughs> หัวหน้าจิกหัวใช้แต่เช้า ไม่ได้งัวหัวเลย อยากเห็นตัวจริงตอนนี้ได้แต่เลียหน้าจอ โอ้ ฉันน่ะเดินผ่านสวนพอดี เดี๋ยวจะเอาภาพถ่ายมาฝากนะ <laughs> เพื่อนสาวอีกคนจากฝ่ายการตลาดก็พิมพ์ส่งข้อความลงมา ไม่นานนักก็เป็นภาพด้านข้างของท่านประธานกำลังโอบกอดจิงโจ้น้อย ถ่ายเซลฟี่ ข้อความก็เด้งขึ้นมาทันที อยากหนีหัวหน้าไปแอบตามเก็บถ่ายรูปจุงเบย <laughs> บวกหนึ่ง อีกข้อความก็เขียนว่า กรี๊ดหัวหน้าสั่งให้ไปส่งเอกสาร ขอถือโอกาสแวบ เดี๋ยวได้ภาพเด็ดๆจะเอามาฝากนะจ๊ะ เลขาสาวรีบรับอาสา อีกคนนึงก็พิมพ์ ตั้งตารอ กดเซฟรูปรัวๆ ไม่รู้เป็นเพราะมุมกล้องหรือเปล่า แต่ที่เห็นคือท่านประธานกำลังอยู่ในท่าหอมแก้มเด็กหนุ่ม พอดี คราวนี้ข้อความกระเด้งไม่หยุด อ้าย หัวใจวายแล้ว ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลที กระดาษทิชชู่อยู่ไหนเนี่ยซับเลือดกำเดาโดยด่วน อ๋อ ฉันกลายเป็นศพสีชมพูแล้วตอนนี้ ชายหนุ่มหันกลับมามองเด็กหนุ่มในช่วงจังหวะนั้น แม้ใบหน้าทั้งคู่จะใกล้กันมาก ทว่าไม่สัมผัสแม้แต่เส้นขน แต่ภาพที่ออกมาทำให้คิดไปไกลกว่านั้น ใบหน้าเด็กหนุ่มเริ่มแดงก่ำและมีเหงื่อตามลายผม ร้อนแล้วใช่ไหม งั้นพี่พาไปเปลี่ยนชุดนะ มือ เรียวได้รูปสวยยกขึ้นเกลี่ยเส้นผมและเช็ดเหงื่อให้จิงโจ้น้อยอย่างอ่อนโยน คราวนี้ใบหน้างาม ยิ่งแดงจัดจนลามไปถึงใบหู ชินเว่ยจูงมือเด็กหนุ่มกลับเข้าห้องพักก่อนสั่งอาหารกลางวันมาให้รับประทาน ผมอาบน้ำชำระร่างกายจนสะอาดสดชื่น สวมเสื้อคลุมสไตล์ญี่ปุ่นเสร็จ ก็พอดีเวลาที่พนักงานนำอาหารมาตั้งวางเต็มโต๊ะ ชายหนุ่มนั่งรอแล้ว ผมจึงรีบเดินไปนั่งฝั่งตรงข้ามทันที ดวงตาสีน้ำตาลทองเป็นประกายจ้องมองเซตอาหารญี่ปุ่นหรูหรามีระดับ ปลาดิบที่วางเรียงรายมีทั้งสลัดปลาเงิน อีกจานก็เป็นกุ้งเทมปุระ พร้อมบะหมี่เย็น มีเซตข้าวปั้นหลากหลาย ให้เลือกรับประทาน ชินเว่ยช่วยตักอาหารใส่จานของผม ส่วนผมก็คีบอาหารใส่จานให้เขา สรุปต่างฝ่ายต่างช่วยกันคีบอาหารให้กันและกันไม่หยุด จนในที่สุดก็อิ่มท้อง ผมดื่มชาเขียวมัทฉะร้อน พลางนั่งผ่อนคลายอารมณ์ พี่ส่งรูปไปให้แล้วนะ ได้รูปสวยมาเยอะเลย อยากเลือกรูปไหนใส่ให้คุณปู่ล่ะ ผมหยิบมือถือมาเปิดดูรูปอัลบั้มพร้อมรอยยิ้ม รูปสวยมากเลยครับ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลย เหมาะกับการท่องเที่ยว ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก สวยจนเลือกไม่ถูก พี่เว่ยเลือกดีกว่าครับ ชอบรูปไหนก็ได้ เอานั้น เอาตามนั้นเลย งั้นพี่เลือกรูปนี้นะ ชายหนุ่มแกล้งกระเซ้าเปิดรูปภาพที่ผมทำหน้ายู่คล้ายหมูน้อย ผมทำปากยื่นใส่ชายหนุ่ม ถ้าไม่อยากให้คุณปู่ตกใจตอนเห็นของขวัญพี่เว่ยก็เลือกรูปนั้นไปได้เลย ยังอย่างไม่ชอบเหรอ พี่ว่าน่ารักดีออก ผมสะบัดหน้าไปอีกทางได้ยินเสียงหัวเราะในลำคอ พี่ล้อเล่น รูปนี้พี่จะเก็บไว้ดูคนเดียว แก้เครียดได้ดี พี่จะเลือกรูปนี้ใส่ปฏิทินให้คุณปู่ดีไหม เขายื่นมือถือแสดงรูปภาพที่ใบหน้าของพวกเราใกล้ชิดกัน จิงโจ้น้อยแย้มยิ้มกว้างขณะที่ชายหนุ่มยกยิ้มที่มุมปากเพียงเล็กน้อย ดีครับ รูปนี้ดีที่สุดแล้ว ผมพยักหน้าเห็นด้วยกับทุกรูปยกเว้นรูปนั้นเพียงรูปเดียว ชายหนุ่มเก็บมือถือดวงตาสีเขียว มรกตวาววับมองเด็กน้อย พลางเอ่ย หยางหยางอยากแช่ออนเซ็นไหมที่นี่ขึ้นชื่อเลยนะ จบอีกตอนแล้วนะครับ อุตะฉากหน้าคือออนออนออนเซ็นก็เพื่อนๆไปคิดเอาเองนะครับ ถ้าใครใจร้อนไปอ่านใน readAwrite ก่อนได้เลยนะจ๊ะ แล้วเจอกัน เพื่อนๆ สามารถสนับสนุน Sloth Gangster ได้หลายช่องทาง ตั้งแต่กด subscribe ช่อง YouTube ของน้อง ส่งต่อคลิปน้องให้กับเพื่อนของเพื่อน รับชมโฆษณาและร่วมกิจกรรมของน้องๆในอนาคต โดเนทให้กับน้องๆ ตามรายละเอียดใต้คลิปครับ